สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมู ฉันอยากจะขอบคุณที่คุณสละเวลามาฟังคำทำนายนี้ หากคำทำนายนี้ตรงกับคุณอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่ออัปเดตดวงในอนาคต เอาล่ะค่ะราศีพฤษภมาดูกันว่ากลางเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้ไพ่บอกอะไรกับคุณบ้าง เราจะมาวิเคราะห์ไพ่และเส้นทางชีวิตของชาวราศีพฤษภเพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้กันค่ะไพ่เดอะฟูการเริ่มต้นใหม่ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของความอิสระและความหลงไหลที่บริสุทธิ์มันจะปรากฏขึ้นเมื่อคุณไร้ซึ่งความเจ็บปวดและพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง หากคุณเริ่มต้นธุรกิจหรือความรักใหม่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเริ่มต้นที่อิสระแม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ให้คุณเลือกเดินไปในทิศทางที่ต้องการบางครั้งไพ่ใบนี้หมายถึงการปลดปล่อยจากอดีตเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงไม่ใช่การละทิ้งอย่างไร้จุดหมาย แต่เป็นการก้าวออกจากสิ่งเดิมด้วยมุมมองที่สดใส ลูกสุนัขที่อยู่ข้างๆเป็นสัญลักษณ์ของผู้ร่วมเดินทางแสดงถึงการเดินหน้าด้วยความตื่นเต้นแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังไม่แน่นอนเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความท้าทายใหม่ๆแม้ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนแต่ก็เหมือนนักเดินทางที่กำลังมุ่งสู่เส้นทางใหม่ด้วยความฝันอันยิ่งใหญ่ ท้องฟ้าที่เดอะฟูมองเห็นเปรียบเสมือนอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังหลังจากนี้จะเปิดโลกใหม่ให้คุณด้วยความหลงไหลที่บริสุทธิ์แนะนำให้คิดบวกเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดคุณไม่สามารถเริ่มต้นทุกอย่างได้ด้วยหัวใจเพียงอย่างเดียวหากมีสิ่งที่ต้องทิ้งก็จงปล่อยมันไป วางแผนให้ชัดเจนและเริ่มลงมือทำอย่าปล่อยให้สิ่งที่มากเกินไปถ่วงคุณไว้เหมือนคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งนักเดินทางมองไปไกลกว่าขอบฟ้าไม่ใช่แค่เนินเขาเบื้องล่างรักษาสมดุลระหว่างอุดมคติและความเป็นจริงคุณอาจถูกหลอกง่ายเพราะหัวใจที่บริสุทธิ์ ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ที่สดใส แต่คุณต้องเข้าใจถึงความท้าทายที่รออยู่การเข้ามาของทรัพย์ไพ่เดอะซันหมายถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังงานด้านบวกหรือชีวิตที่มีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยพลังดีๆไพ่ใบนี้บอกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นวันที่ดีของคุณ โดยเฉพาะในเรื่องการเงินหรือการหมุนเวียนเงิน กำไรหรือผลประโยชน์ต่างๆ จะทำให้คุณพอใจ รูปดอกทานตะวันที่ปรากฏในไพ่นั้นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของเงินทอง มันสะท้อนถึงผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นรูปธรรมและให้ผลประโยชน์ในอนาคตที่คุณคาดหวัง ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงการให้กำเนิดสิ่งที่น่ามหัศจรรย์หรือการตั้งครรภ์ คุณมีเกณฑ์ที่จะสมปรารถนาและได้เด็กน้อยที่แข็งแรงมา ไพ่สื่อถึงการสะท้อนของเงินทองและเหรียญสีแดง หมายความว่าคุณต้องใส่ใจดูแลเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์ให้ดีที่สุด หากไม่ระมัดระวังอาจมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น แม้เด็กออกมาใช้ชีวิตแล้วคุณต้องสนับสนุนและเลี้ยงดูให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี แม้จะสมหวังแล้วอย่าโลภมากตั้งแต่แรก ค่อยๆใส่ใจดูแลและจะสัมผัสได้ถึงความสนุกในการเลี้ยงลูก อย่าลืมการเลี้ยงดูเด็กต้องเอาใจใส่เรื่องความปลอดภัยเป็นที่หนึ่ง เพื่อให้เด็กเติบโตมาได้มีอนาคตสดใสและมีพลังโชคด้านการเงินที่ดีมากๆ ไพ่เดอะเดวิลเป็นสัญลักษณ์ของสภาพปัจจุบันและระบบที่ควบคุมเราอยู่ มันเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งล่อลวงที่มีความรุนแรง ซึ่งมักจะทำให้เรามีความคิดที่มุ่งไปสู่การกระทำบางอย่าง โดยจะเกิดความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เราต้องทำกับสิ่งที่เราต้องการทำ ไพ่ใบนี้ยังเตือนว่าไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง บางครั้งเราจะถูกผูกพันกับทีมงานหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ และในบางกรณีจะพบกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจากคนที่เคยทำงานร่วมกัน การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเมื่อเริ่มต้นแล้ว การถอยออกจากสถานการณ์เหล่านั้นไม่ใช่เรื่องง่าย สิ่งสำคัญคือการสร้างพื้นฐานที่มั่นคง ในแง่ของการหางาน ผู้ที่กำลังมองหางานก็จะได้งานทำ แต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้คือการเอาชนะสิ่งล่อลวงที่มีผลในทิศทางที่ไม่ดี นั่นคือความท้าทายที่ต้องเผชิญ ไพ่ใบนี้อาจชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือรับบทบาทที่สำคัญในชีวิต ในขณะที่ไพ่เดอะเวิลด์เป็นสัญลักษณ์ของการสร้างโลกของตัวเองและการบรรลุผลสำเร็จ การเข้าสู่โลกนี้หมายถึงการรักษาความสงบสุขภายในครอบครัว โดยเฉพาะหากคุณมีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาหรือคลายปมในชีวิต ความสำเร็จจะมาจากการทำสิ่งที่สำคัญและหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่จำเป็น ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงคนที่อาศัยอยู่ตามลำพังและเข้าสู่โลกของตัวเอง หากคุณต้องการความรักที่สงบสุข คุณต้องคลายปมและออกจากวงจรเดิมๆ การมีความสัมพันธ์ที่ดีจะนำมาซึ่งการแต่งงานและการมีลูกได้ คู่รักที่รักกันจะมีชีวิตที่ดี แต่ละคนจะสร้างโลกของตัวเอง หากคุณมีพลังงานด้านบวก ทั้งนี้สำหรับคนโสด หากคุณให้ความสำคัญกับค่านิยมความรักมากเกินไป คุณอาจไม่สามารถสัมผัสความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ ไพ่ใบนี้ต้องการบอกว่า มุมมองความรักและสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต เป็นเรื่องที่สามารถสร้างขึ้นมาได้ตามความปรารถนา ไพ่ Wheel of Fortune เป็นสัญลักษณ์ของโชคชะตา ซึ่งแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงและการหมุนเวียนของชีวิต ไพ่ใบนี้สื่อถึงการได้รับประสบการณ์หลากหลาย แต่ในขณะเดียวกันก็เตือนให้คุณใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษ ความหมายทางลบของไพ่ใบนี้คือ การต้องไปโรงพยาบาล หรือการเผชิญกับสถานการณ์ที่ร่างกายได้รับความเครียดหรืออ่อนแอ เนื่องจากการทำงานหนักและการใช้ร่างกายมากเกินไป ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา และแนะนำให้หากคุณพบปัญหาด้านสุขภาพ ไม่ควรเพิกเฉยหรือปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นสะสม ควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ และเพิ่มพลังให้กับร่างกายด้วยการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี